New construction options.
มา
Building. Construction
ไม่ต้องสืบเลยใช่ไหมคุณผู้ชม
Building.
อยู่ในห้องกับคุณไดเทนะฮะ แล้วก็คุณอีดอกด้วยอีกคน รู้สึกว่าซ้ายมือเนี่ยจะเป็นคุณอีดอก ขวามือเป็นคุณไทเท คุณผู้ชมแล้วผมอยู่ตรงกลางเว้ย แม่งซ้ายพยัคฆ์ขวามังกรชัดๆคุณผู้ชม มาฮะ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ นี่ฮะคุณไทเท สุดยอดไปเลยฮะ มาช่างเกิดอย่างนี้ โอ้ เป็นไปได้คุณผู้ชมคิดดูดิ ลงรถถังแล้วก็ดาวเทียมเลยฮะ รีบเลย อยู่ท่ามกลางเสือสิงห์ฮะ ซ้ายพยัคฆ์ขวามังกรฮะ ร้ายกาจทั้งคู่ ร้ายกาจทั้งคู่ แล้วผมจะไปเอาสปายใครล่ะทีเนี้ยเองเอ้ย ซ้ายก็ไม่ได้ ขวาก็กันดี อืม คนช็อต ฝั่งหนึ่งคนช็อต อีกฝั่งหนึ่งการเดียน นั่นจะแย่นะเนี่ย แล้วก็ไปบ้านอื่นไม่เห็นยากเลย นุ่นไปบ้านนู้น จะยากอะไรใช่ไหมฮะคุณผู้ชม ทุกปัญหามีทางออกเสมอแหละ ถ้าไม่มีทางออกก็ไปออกทางเข้า ใช่ไหม มา รับ damage มานี่ อ้อมไป อ้อมไป อุ้ย สารเลว ขาย ขายสารเลวมาก แกขายอย่าอยู่เลยเพื่อน มามา ชอบขายอ่ะ มา ไอ้น้อง ไม่ได้อะไรเลยครับ ไม่ได้อะไรเลย มาไอ้น้อง ชอบขายใช่ไหม ไม่ต้องสร้างอ่ะ ไม่ต้องสร้าง โอ้โห ไม่แตกมึงรอดไปได้ ไม่ ไม่มีทาง กูจะไม่ให้มันเกิดขึ้น มึงต้องไม่รอดเพื่อน มึงอยากขายนัก มึงไม่ต้องสร้างอะไรทั้งนั้นน่ะ ห้ามสร้างเด็ดขาด ป่าเข้ามานี่เลย เป้าหมายคือฐานแม่มันนะ เรียบร้อยไม่ดี <laughs> อยากขายนักมึง ไป <laughs> ไปเลย ฉันชอบขายทำไมอ่ะ ขอสปายดีๆไม่ไม่ให้อ่ะ ถ้าขอให้ดีๆเราก็ช่วยคุ้มกันแล้ว แล้วนี่ปกป้องคนให้สปายเราเสมอแหละ รู้ป่ะ อยากจะทำอย่างนี้อีกนะคุณผู้ชม ห้ามนะ ห้ามขายนะ เวลาจะโดนสปายห้ามขายเด็ดขาดนะ
Cancel. Unit ready. On hold.
แค่สองลำพอแล้วก็รถสอยแล้วก็สองลำแล้วก็ไลโน่มาฮะ คละคละกันคุณผู้ชมอย่าไป จริงๆอ่ะผมชอบกดออกทีเดียวแหละแต่ว่าถ้ากดออกแบบเนี้ยมันจะเร็วกว่าคุณผู้ชมเราจะได้ทั้ง ความเร็วป้องกันอากาศแล้วก็ป้องกันภาคพื้น ในระยะเวลาสั้นๆนะ จะเร็วกว่า แต่ผมก็ขี้เกียจนั่นแหละ ขี้เกียจอะไรบอกตรงๆ พูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่าขี้เกียจนั่นแหละครับ chopper ก่อนดีกว่านะ เผื่อว่าพิซึมมาจะได้มีตัวยิงไกลๆช่วยป้องกันนะ เก็บมาลูก ป้อมช็อตฮะกันหลังบ้านไว้เลยช่วงนี้คุณไดเทบ้าบักปั๊มมากนะระวังให้ดีคุณผู้ชมใครเจอเนี่ย ใครเจอคุณไดเทแล้วได้พันธมิตรนี่คุณระวังปั๊มคุณให้ดีเถอะโอ้โหเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนวันก่อนผมลงคลิปไปก็แอบแอบโดนนะแอบมาทำไม่รู้ตัวด้วย ก็ว่าทำไมเงินน้อยน้อยอะ จะไปอยู่ข้างหน้าได้ไป ตามไปข้างหน้าเลยอันนี้ ก็ไปเอาปั๊มมันมาไป ไหน ไปไปเอาปั๊มมันมา chopper มาเพิ่มอีก เอาเหลี่ยมนี้ดีกว่าฮะเหลี่ยมนี้ เลี้ยวขึ้น โอเค เท่านี้เงินเราก็ สะดวกแล้ว ไหลลื่นไหลลื่นคุณผู้ชม โหอีดอก ฐานแม่เยอะจังเลยอ่ะ ฐานแม่เยอะอย่างนี้เขียดไปยิงอ่ะ ยิงก็เหนื่อยเปล่า ไปแล้วก็เหนื่อยเปล่าอย่างเงี้ย รถถังอีกรถถังอีก ปึ๊บ ไหนได้เนี่ยออกไปข้างหน้าได้ไหม นี่ขายออก โอ้โหไฟดับ ผ่านไฟด่วนฮะ ออกไปให้หมดฮะ ไฟฟ้ามาอีกฮะ ไฟฟ้ากลับมาแล้ว ไฟฟ้าผมกลับมาแล้วทุกคน เกมนี้เราต้องเล่นระวังระวังผู้ชมกวนมากไม่ได้นะเพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกฮะต้นเกมซ้ายพยัคฆ์ขวามังกรนะ แล้วตอนนี้คุณผู้ชมได้ยินเสียงสวรรค์จากพยัคฆ์ไหม ไม่ปั้นมันปั้นไอ้นี่มาแล้วอ่ะ คีรอฟอ่ะ เขาปั้นคีรอฟส่วนเราปั้มรถสอยครับ เราจะปั้นรถสอยมาสู้กับเขาอะ เดี๋ยวผมมีรถสอยสักจำนวนหนึ่งผมค่อยออกคีรอฟคุณผู้ชม สักจำนวนหนึ่งก่อนฮะ เดี๋ยวเราค่อยออกคีรอฟมาช่วยสู้ ตอนนี้ เอารถสอยก่อนแล้วกัน โอ้โห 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 เสียงคีรอฟลั่นรัวๆเลยฮะ มันลั่นระฆังเสียงคีรอฟรัวๆเลยเว้ย แล้วนั่นคุณมาทำไมเนี่ยคุณไทเท อย่ามาวุ่นวายกับผมนะ อย่ามาวุ่นวายกับผมนะ ผมอ่านออกนะ คุณทำอย่างนี้คุณเพื่ออะไรผมอ่านออกนะ นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้ว เร็ว เออ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก แหม เราใช้ประจำแหละมุกนี้ ไปเคาะประตูแล้วก็ออกอ้อมมาหลังบ้านนะ เราใช้ประจำแหละ เอามุกเรามาใช้กับเราไม่ได้หรอกเพื่อน เราป้องกันอย่างดีอ่ะ ตรงนี้ออกไปข้างหน้าได้ไหม ผมจะต่อฐานไปข้างหน้าหน่อยฮะคุณผู้ชม ขยับ ปึ๊บ ป้อมสอยกันไว้เลยตรงนี้ไม่ให้มาอีก โอ้ มาออกกี่รอบแข่งกันแล้วมา อีดอก อีดอกครับ อีดอก มาแล้ว มากันแล้ว ขายสิรออะไร ขายเลยฮะ รออะไรขายเลย ขายขายขาย เราต้องขายฮะคุณผู้ชม มีดอกส่งคีรอบมาแล้วฮะ ชุดแรก ชุดแรกทำงาน ชุดแรกของเราก็เอาเหมือนกัน วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือสวนมันกลับไปคุณผู้ชม มันจะได้สับสนนะ อย่าให้มัน control ทางเดียวได้ฮะ อย่าให้มัน control ทางเดียวได้ ป้อมสอย โอ้โห ที่ผมโดนเต็มๆเนี่ยฐานผมแน่นเกินไปเว้ย มาฮะ ระเบิดฐานมัน control control แยก control เป็นการแยก control คุณผู้ชม โอ้มันหุบ มันขาย มันขายไม่ใช่หุบ มันขายฐานเพื่อจะขยับเหมือนเราเลยฮะ อันนี้อะไรฮะ มาทำไมฮะ ไปไหนคุณเท คุณจะไปไหน คุณจะมาตัดไฟเขาทำไม ไม่เอานะเพื่อน นี่มัน เอฟ เอฟ เอ ไม่อยากจะพูดคำนี้เลย ไม่อยากจะพูดคำนี้เลย มีคนบอกผมว่า ถ้าเราลุมเขาเนี่ยมันคือ เอฟ เอฟ เอ เว้ย แต่ถ้าเราโดนลุมเมื่อไหร่มันคือการสองหนึ่ง <laughs> ซึ่งมันคือเรื่องจริงนะ ถ้าเราลุมเขาไม่เป็นไรฮะ มันคืออันนั้นนะ อันนั้นนะ โอ้จะไม่ใช่ตัดไฟให้เขา มาตัดไฟเพื่อไอ้นี่ เพื่อเอา spy กูยังเห็นอีกตัวหนึ่งใช่ไหมล่ะ เพื่อน ไม่ได้แดกง่ายๆหรอก รอพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆนะ นี่กลางขึ้นมา เร็วฮะ เพิ่ม speed ในการสร้าง ด่วน ด่วนจีมานี่จ๋าเลย มันมาอีกแล้ว ไอ้พวกนี้เนี่ย ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำเว้ย เอาดีฮะ เอาดีฮะ ผมสู้นะฮะ ผมสู้นะฮะ คุณดอก คุณดอกผมสู้นะฮะ ไปฮะ ระเบิดปั๊มมันฮะ ไม่ถ่วงเวลามันหน่อยครับคุณผู้ชม ระเบิดปั๊มมัน เอาปั๊มมันมา โอ้โห โอ้โห ได้สักอันไหมคุณผู้ชมจะได้สักอันไหม ดูตรงแล้วไม่น่าได้ฮะ ไม่น่ารอด น่าจะรอดยาก มันรอดยาก มันมีโป๊ะป้าอยู่ฮะ แน่จริงอย่าใช้โป๊ะป้าดิวะ ไปใช้อย่างอื่นสิวะ มาแล้วจ้า คุณผู้ชม เขามาแล้วจ้า แล้วนี่ไปไหน ไปไหน มาเถอะ มาเถอะ ไอ้น้อง ไอ้หนู มาเถอะ เอาแล้วสวยแล้วคุณเทเอาพิซึมออกมาทำไมอ่ะ เอาออกมาทำไมอ่ะพิซึมอ่ะ เรียบร้อยไฟหมด แย่แล้วฮะคุณผู้ชมแย่แล้วฮะ ไฟหมดฮะ ลงมา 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 เอาอโพคาลิปไปขวางไรโน่มันไว้ฮะ แล้วก็เอารถสอยสอยคีรอบมันลงมา แยก control นะ เรียบร้อยเพื่อน ช่วยพักหน่อยได้ไหมล่ะ เหนื่อย เพื่อนพักหน่อยได้ไหมล่ะเพื่อน
Building. Our base is under attack.
โอ้ยิงป้อมกูอีก
Unit
เร็วนี่ โอ้ส่งคนบินมาอีก มันจะมากไปแล้วเพื่อน
Unit promoted.
อโพคาลิปออกไปรับข้างหน้า
Unit promoted.
มากไปแล้วเพื่อน มากไปแล้ว มากไปแล้ว มากไปแล้ว
Unit ready.
chopper สองลำนี้ นั่งลงเลย
Our base is under attack.
ยิงดักไกลๆยิงขู่ไว้ก่อนนะ
Unit lost.
อืม ตัวร้ายมากแกสองคนเนี่ย กะแล้วอยู่ซ้ายขวานี่ต้องโดนแน่ มัน มันเป็นสายบุกทั้งคู่นะสองคนเนี้ย บุกมันนะ บุกมันทั้งคู่เลย ตรงกลางแล้วดูแล้วเมื่อกี้เกิดตรงกลางนี่ จบแล้ว อวสาน
Building. New construction options.
อวสาน pps อยู่ตรงกลางระหว่าง ThaiTay กับคุณกันอีดอก
Unit lost.
ออกมาทำไมพี่ซึมอ่ะ
Construction complete.
ไม่ต้องออก กลับเข้าไป ไป ไปอยู่ไหน ไปดีๆ จะไปด้วยน้ำตา วาย คนบินมากูกลับ กูกลับ <laughs>
Our base is under attack.
ไม่ไหวอะ คนบินมาผมไม่ไหวอะ แล้วนี่ตามมาทำไม นี่ตามมาทำไม <laughs> สปายชัด กูเห็นนะ บอกแล้วไม่ให้เคี้ยวง่ายๆหรอกเพื่อน หนังเหนียวเคี้ยวยากเว้ย ผมหนังเหนียวเคี้ยวยากนะฮะ คุณไม่ได้เคี้ยวผมง่ายๆหรอกฮะ ต่อป้อมออกมาทำไมฮะ ไปเคลียร์หน่อยฮะ กะว่าจะฟาร์มอโพคาลิปไว้สักหน่อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวจะใช้คีรอบกวาดเขาอะ ไม่ได้ฮะ ต้องเอาออกไปใช้ก่อน เก็บฐานมันเลยครับ อย่าให้มันต่อมา เก็บมัน ยิงสักทีเดียว โอ้โห ยิงไม่มันเหมือนพี่ซึมเลยอะ อโพคาลิปเนี่ย น่าเบื่อ น่าเบื่อที่สุด น่าเบื่อที่สุด กลับแล้ว ยิงไม่มันนะ ยิงไม่มันนะ เต็งอะ มาปั้นเลยดีกว่าคุณผู้ชม หนึ่งสองสาม เสียหกเจ็ดแปด แปดลง โอเค ไม่เป็นไร แปดก็แปดวะ แปดก็ได้ นี่ไปอยู่ข้างหลัง นี่ไปอยู่ข้างหน้า รับ damage ไป ไป ออกไปเลยฮะ ไล่มันกลับเข้าบ้านก่อนผู้ชม อย่างน้อยถ่วงเวลามันไว้นะฮะ อย่าให้มันมายึดพื้นที่หน้าบ้านของเราได้หมดครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเป็นฝ่ายแย่นะฮะ กวาดออกไป กวาดออกไป นี่ลงที่เก้ากูมาแล้ว ทีนี้ติดเทอร์โบในการออกคีรอป แต่ยังไม่สุดนะ ถ้าสุดต้องสิบสองอะ
Unit promoted.
นี่อะไรนี่ อะไรนี่อะไรนี่จะมาที่เผยอีกแล้วนี่ ที่เผยอีกแล้วเพื่อน ไปเลยครับเข้าข้างในเลยกวาดเข้าไปฮะ บอกแล้วต้องไล่มันนะ ต้องเก็บสักบ้านคุณผู้ชมไม่ได้เราอยู่ตรงกลาง ถ้าเหลือสามคนเมื่อไหร่นี่บันเทิงแน่ซ้ายขวาแน่นอนกระหน่ำบุกกันมาแน่ ต้องจบให้ได้หนึ่งคนก่อนนะแล้วผมเลือกคุณ ThaiTay นะ เพราะว่าคุณเขามาหาเรื่องผมอยู่หลายตา มาไอ้น้อง ลุยกับมัน ลุยกับมัน ไป ใช้แผนเขาอะ ทีรอบนำสปายตามอะคุณผู้ชม <laughs> มา ทีรอบนำเสร็จแล้วสปายแล้วก็ตามไปเลยฮะ ดูกันว่าจะได้ไหมอย่างน้อยฐาน ฐานรถถังนะเพราะว่าฐานคนผมได้ไปแล้ว โวยแล้วอย่าเหยียบกูนะอย่าเหยียบกูนะโอ้แม่งเห็น เลวนี่กูระเบิดแม่ง ไปครับก๊อกสอง โอ้ว้าปั๊ม จริงๆอ่ะสภาพแบบนี้คุณไม่ต้องว้าปั๊มหรอกคุณปล่อยแตกก็ได้มันไม่ได้มีของสำคัญอยู่ใกล้ๆนะ แต่ก็แล้วแต่นะเอาที่ถนัด มาไอ้หนู แกต้องเก็บให้ได้เยอะที่สุดอาจจะได้ฟื้นช้าหน่อย กวาดมาทางนี้ลูก นี่ถล่มฐานไปลูก อ้าวแค่บางส่วนไปกวาดก็พอเป็นตัวล่อ damage ไง เก็บปลอมตัวฝั่งนี้ไงอ้าไปหลอยไปหลอยไปหลอย spy เขา มาส่งอาโพออกไปช่วยดิ ต้องมีอาโพออกไปช่วยคุณผู้ชม แม่นไม่ไหวอะช้าเกิน โอ้ยแม่งกำลังจะหาที่หลบเลย ให้ตายเดี๋ยวโอ้มันมีไอ้บ้องนี่หว่า โอ้ยแล้ว ไม่เป็นไร เราสู้ได้ เชื่อผมเราสู้ได้ มากวาดเข้ามาจัดการรถสอยมัน จัดการรถสอยมันให้ได้มากที่สุด เอาให้ได้มากที่สุด เอาให้ได้มากที่สุด ต้องระเบิดฐานรถถังมันเออกำลังจะพูดเลยว่าต้องระเบิดฐานรถถังมันทิ้งนะเพราะมันกำลังจะโดน spy นะทีนี้มันเห็นนะ เพราะว่าผมระเบิดฐานรถถังมันไม่สำเร็จ <laughs> ได้นี่ยังจะ warp อยู่อีกนะ ยังยังจะ warp อีกอย่างนั้นเหรอแตกไปแล้วเพื่อน อุ้ยนี่อะไรนี่ ไป ไปเอามาเร็ว อยู่ๆก็ป้อนถึงที่ฮะคุณผู้ชม คืออะไรฮะของแถมมานี่นี่นี่เลี้ยวเลยใกล้สุดใกล้สุดเร็วเร็วเร็ว เออเพื่อนแจ๋วแจ๋มมากขอบใจฮะที่ให้ยืม spy อยู่ๆคุณก็ต่อฐานออกมาให้เฉยฮะคุณผู้ชม ไปคีรอฟ อย่าให้มันฟื้นกลับมาได้ฮะ คุณอีดอกก็ฟาร์มใหม่อีกแล้ว มีอะไรนี่ปลอม spy เป็นผมทำไม โอ้ยิงไม่ทันผมกะจะยิงให้มันแตกก่อนที่เทเทจะเข้าแม่งไม่ทันเว้ย โอ้เมื่อกี้จังหวะกั้นใจอะเนี่ย จะยิงให้ทันยิงไม่ได้อะ โอ้มันได้ไปซะก่อนคุณผู้ชม มันได้ไปซะก่อนมันได้ไปซะก่อนนี่อะไรนี่เดินมาทำไมเพื่อนต่อมาทำไมเนี่ยต่อมาถึงนี่เลยมึงชื่ออะไรเนี่ย โอ้โห ต่อฐานโหด มาจัดการนะ ไม่ให้เพื่อนบอกว่าไม่ให้ไง ห้ามเอา spy ฟรีไว้เราเอาได้คนเดียว เราเอาได้คนเดียวไอ้น้อง ไปอะลุยมันฮะ ลุยมันฮะโอ้โหหมอนี่ออกมายุ่งว่ะ ออกมายุ่งว่ะ ต้องกลับไปคุ้มกันก่อนอะ โอ้โหซวยแล้วของเขา unit เขาอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมกว่าคุณผู้ชม เราต้องเข้าให้ถึงอะ เข้าให้ถึงอะซึ่งถึงด้วย นายยังมาไม่มากพอเพื่อน ไปครับเก็บคุณเทให้ได้เร็วๆ เดี๋ยวต้องเจอกับอีดอกอีกเนี่ย พวกตัวอันตรายทั้งนั้นพวกนี้ เลี้ยงไว้ไม่ได้ฮะ เลี้ยงไว้มันเอาตายเลยนะ ไปเลี้ยงเขาไว้นี่ เก็บฐานเพื่อน unit หนีก็หนีไปเราเก็บฐาน มานี่ เอ็ม ซี วี เหลือแค่สองคันมันจะรอดหรือเปล่ามาดูกัน หมอนี่ออกมายุ่งผมอีกแล้ว ทีรอบไปอยู่ตรงนั้นเลยไป โอ้โหวางไม่ได้ เอ็ม ซี วี หมดแล้วพี่เท ยิงฐานทิ้งอ่ะ มาดิมาดิโอ้โหเอา fortress มาด้วยเหรอ เอา fortress มาด้วยเหรอเพื่อน ผมขอเก็บพี่เทไม่ให้ฟื้นก่อนนะ เดี๋ยวคุณกับผมเดี๋ยวมาเคลียร์กัน หลายครั้งหลายหนแล้วคุณต่อฐานมาหาผมเนี่ยหลายครั้งหลายหนแล้ว หลายครั้งหลายหนแล้ว หน่วงชิปเป๋งเลย คุณผู้ชมอย่าลืมปรับ speed ในการชมนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดสมัครสมาชิกสนับสนุนช่องผมด้วยนะ เลี้ยงชาเย็นก็ได้ฮะ เลี้ยงกะเพราก็ดี <laughs> แต่เย็นก็ได้กะเพราก็ดีฮะแล้วแต่คุณผู้ชมสะดวกเลยฮะ ช่วยกันสนับสนุนช่องผมหน่อยนะฮะช่องเล็กๆฮะคุณผู้ชม
Unit lost. Unit ready. Cannot deploy here.
มา ไปลุยกันต่อ ไปลุยกันต่อฮะไอ้หมอนี่ไม่จบมา เอาให้จบมึงอะ หลายครั้งแล้ว มึงหลายครั้งแล้ว มึงออกมาหลายครั้งแล้ว จะไปฟาร์มเงียบๆสักหน่อย มึงไม่จบใช่ไหม ฮะ เข้าไปเลยฮะ ไม่จบอ่ะเพื่อน มีอยู่เท่านี้ซ่านักเหรอวะ อืม ซ่านักเหรอเพื่อน ไปหลังบ้านนะ นี่มันนี่ เร็ว มา ซ่านักเหรอ ซ่านักเหรอ ซ่านัก อย่าเลี้ยงไว้ อย่าเลี้ยงไว้อะ อย่าเลี้ยงไว้ ไม่เลี้ยงแล้ว ไม่เลี้ยงแล้ว มานี่ไอ้หนู มาไอ้หนู ลุงถือถั่วลงรถ เก็บกล่องมาสิ ทีรอบมาเลยฮะ มาไอ้น้อง เตรียมตัวสู้กับคุณอีดอกต่อนะฮะ นี่ดูของกองกำลังเขา <laughs> อย่างแน่น เดี๋ยวเราก็แน่นแป๊บเดียว อีกแป๊บเดี๋ยวเราก็แน่น เพราะฉะนั้นกรุณาใจเย็นๆหน่อย โชคดีที่เราเสร็จก่อนนะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าเสร็จพร้อมกันหรือเขาเสร็จก่อนนี่ผมน่าจะแย่ครับ เพราะผมพื้นที่น้อยมากแล้วเขา unit camp รัวๆเลย chopper นี่ แคมป์ขอบนี่ทำให้รถสอยนี่ มันสอยได้ช้าลงคุณผู้ชม มันมันต้องสอยห่างขึ้นอ่ะ ต้องถอยห่างออกมา ไม่ได้ไม่ได้ ความฐานรถถังรัวๆคุณผู้ชม ฐานรถถังรัวๆฐานรถถังรัวๆ ไฟฟ้าทีนี้ เบอร์ห้ามาเลยครับ ลุยมันเลย อย่าร้อยก็พร้อมอะมันคือสงครามคุณผู้ชมเนี่ย เหมือนที่บอก <laughs> ถ้าเราลุมเขาอ่ะ มันคือ เอฟ เอฟ เอ เว้ย มันคือสงครามเว้ย แต่อย่าลุมเรานะ เราร้องอะ <laughs> ฟ้องคุณผู้ชมจะบอกให้ ลุมเรานี่เราฟ้องเลยนะ เราเสียใจนะถ้านายลุมเราอ่ะ มานั่งเหรอ นั่งแคมป์เหรอเพื่อน แคมป์เหรอเพื่อน ได้ข่าวว่าชอบแคมป์เหรอ มาสิ มาแคมป์ไส้พลอยน้อง โอปะมึงอ่ะ ไม่เหลือแล้ว ไม่เหลือแล้วแต่ของกูเหลือเว้ย คุณดอก ของผมยังเหลืออีกเยอะ มันเป็นตาคุณโดนมั่งแล้ว
Unit
เมื่อกี้ทำผม
Structure sold.
เรื่องของเรายังไม่จบนะจะไปไหนเพื่อน มาคุยกันก่อน
Unit ready.
รถสอยก็สามบ้างทั้งนั้น โอ้ยเราไปวิ่งรอดข้างใต้โถ
Unit lost. Unit ready.
วิ่งรอดข้างใต้เหลือไม่กี่คันเลยดูดิ ดีมาดิของผมสามบ้าง <laughs> รถสอยผมสามบ้างนะคุณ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 อีดอก
Unit promoted. Unit ready.
คุณคิดว่าไหวก็มาเลย หรือบางทีคุณอาจจะไหวก็ได้นะ
Unit promoted.
คิดว่านะ
Our base is under attack.
โอ้โหอาจจะไหวจริงด้วย
Ready.
แม่งฝ่ามาถึงวะ
Lost.
ฝ่ามาถึงวะ เอาวะทำไมมันไม่ล่วงแบบรัวๆวะ
Unit promoted.
ถล่มฐานถล่มฐาน
Unit
ถล่มฐานกับตั้งรับไปในตัวพร้อมกันนะคุณผู้ชม
Unit lost.
ทำสองอย่างพร้อมกันนะ
Structure sold.
อุ้ยโผล่มา
Unit lost.
นี่ฮะเจอขวางทางครับเป็นไงล่ะ มาเหอะ
Unit lost.
มาเหอะ นี่ถล่มฐานมัน
Unit promoted.
ไป มาดิ
Unit lost.
โอป้าก็ไปช่วยสอย ช่วยกันทุกอย่าง
Lost.
คนละไม้คนละมือไว้เฮ้ย
Under attack.
อย่านิ่งดูได้
Promoted.
อ่านคนมาด่วน
Unit lost.
พี่ดอกผมว่าพี่ดอกไม่ไหวแล้วล่ะเพราะว่าพี่ดอกน่าจะหมดแล้วล่ะ
Unit promoted. Unit lost.
ผมว่าพี่ดอกน่าจะหมดแล้วล่ะพี่
Unit lost.
โอเค
Ore miner under attack.
โอเคผมออกมาแล้วนะพี่
New construction options.
ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะเอานะไปไหนไปไหนจะไปไหนเพื่อนจะไปไหนเมื่อกี้ยังซ่าอยู่เลยไปไหน
Ready. Unit promoted.
ไปไหนเพื่อน เรียบร้อยอะไปแล้วคุณอีดอกไปวันแล้ว
Player
ไปเข้าไปเลยลุยกับมัน ปิดบัญชีอะ
Unit
เกมมันพอละ <laughs> ไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องเลี้ยง เกมสนุกแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงแล้วเราโอ้ยกูพูดยังไม่ทันจบเลยบ้าเอ้ย
Player.